จี้ backdrop อันเนี้ยคือน้องน้องแองจี้มองว่ามีความรู้สึกยังไงเอ่ย
วใช่ magazine นะ
magazine เนาะ
คือเหมือนจี้แบบว่าเดินมาแบบว่าต้องหลบแสงแฟลชอะพี่ปุกอุ๊บ
คือพี่รู้สึกว่ามันมีความเก๋ถูกปะ
แล้วก็เข้ามายืน เก๋
มีทุกคนสามารถเป็น star บนปก magazine ได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ เลิศมาก
ใจจริง ๆ ก็คือขออนุญาตอยากเข้าไปสัมภาษณ์หรือเดี๋ยวให้น้องจี้กลับไปโพสต์ภาพดูอ่ะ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 เริ่มต้นในคนแรกเลยละกันน้องเขาเยอะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอายืนตรงนี้เราสัมภาษณ์ตรงนี้เลยเนาะ
อ่ะสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลยเอาคุณจี้เขาจะมีมุมมุมหนึ่งของเขา
มุยโม
อ่ะแนะนำตัวเองก่อนค่ะลูก
<laughs> สวยไหมอ่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนแนะนำตัวเองขอชมก่อนได้ไหมคะว่าชุดแบบว่าเปรี้ยวมากสวยมาก
รู้ไหมคะชุดแบรนด์อะไร
แบรนด์อะไรคะ
<laughs> ไม่รู้เหรอ คุณวีดา
UniX นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ชุดคุณพี่ก็สวยนะคะ
เลยค่ะอ่ะ
เข้ากับ
ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะน้องวีนาค่ะ
backdrop สุด
สวัสดีค่ะ ปวีนาสิงห์ทักวานค่ะ Miss Universe ภูเก็ต Thailand
ๆ โอ้
ทางการเรียบร้อยแล้วว่าคือ Miss Universe ภูเก็ตนั่นเองเพราะอะไรถึงเลือกเป็นภูเก็ตคะน้องวีนาคะ
ภูเก็ต ค่ะ
วีนาเนี่ยจริงๆ เคยอยู่มาหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ยะลาภูเก็ตปทุมธานีโอ้โหแทบเรียกได้ว่าแทบอยู่มาแบบเกือบทั่วประเทศไทยแล้วค่ะแต่ว่าภูเก็ตเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าเคยไปเรียนแล้วเรามีเพื่อนอยู่ที่นั่นแล้วมีจิตใจที่รักอยู่ในภูเก็ตอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเออยังผูกพันกับภูเก็ตผสมกับว่าบังเอิญโดนช้อนซะก่อนค่ะก็เลยเลือกภูเก็ตค่ะ
คุณวีนาคะถามนิดนึง กลับมาครั้งนี้มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ค่ะการเตรียมความพร้อมของวีนานะคะก็ไม่ว่าจะเป็นด้านภายนอกแล้วก็ภายในนะคะก็คือภายนอกเนี่ยวีนาไปเรียนเดินมาเพิ่มค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยภายในวีนาก็ไปเพิ่มเติมข้อมูลและประสบการณ์ที่วีนาได้มาจากการทำธุรกิจด้วยทำรายการโชว์เพื่อสังคมของตัวเองด้วยสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่ประกอบมาเป็นวีนาในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เลิศมากไหนไหน
เลิศมาก
ไหนไหนๆก็บอกว่าไปเรียนเดินมาแล้วจนแบบว่าพร้อมแล้ว
ๆค่ะ
ขอโชว์สักนิดนึงได้ไหมคะคุณวีนา
ให้แฟนๆได้ชมได้หายคิดถึงกันหน่อยได้ไหมโอเคเริ่มเลยค่ะน้องวีนาค่ะ
เออ ให้หายคิดถึงเบาๆเบาๆคุณวีนาบอกเบาๆอ่ะ ว้าว แฟนคลับขอเสียงหน่อยค่ะ
น้องชี้คะ ข้างๆเราไม่ไกลไปจากตรงนี้
เลิศ
เรายังมีอีกหนึ่งสาวงามที่เรียกว่ามาเปิดตัวขออนุญาตน้องนลินได้ไหมคะลูก
ว้าว
สวัสดีนะคะนลินคะขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ
โอเค
ขออนุญาตสวัสดีนะคะ
ตรงนี้ backdrop ขอบคุณค่ะ
สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะประกบแล้วค่ะ
เออ
ประกบแล้วอ่ะน้องนลิน
ซีนประกบหนึ่ง
อ่ะน้องจี้คะอ่ะให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ่ายรูปแป๊บหนึ่งโอ้โหกล้องแบบ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน นี่นะคะก็คือสองนะคะในผู้ ปีนี้
ซีนประกบนะคะ ตอนนี้คือกล้องลุมมาก คือนึกว่าอยู่ในฮอลลีวูดนะคะ แฟนๆ ทุกคนนะคะที่มาในวันนี้มาร่วมงานในวันนี้อย่าลืมนะคะ มาถ่ายกับ backdrop ของเราแบบนี้นะคะ เหมือนคุณวีนากับคุณนลินที่มายืนถ่ายอยู่แบบนี้ สายแฟร์ต้องไม่พลาด สายปังก็ต้องไม่พลาดนะคะเป็นยังไงคะ
ว้าว
ว้าว
จะบอกเลยนะคะน้องจี้พี่กลับมาแล้วค่ะ จะบอกว่านะคะหนึ่งในเขาเรียกสองคนนี้แหละค่ะ ก็คือผู้เข้าประกวด
ค่ะ
Miss Universe Thailand ประจำปี 2023 ในปีนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ และพี่ปุ๊กอุ๊บคะหนึ่งในสองคนนี้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่ได้ครอบครองมงกุฎ Miss Universe Thailand 2023 ด้วยค่ะ
ว้าว นี่นะคะคือซีซั่นของ Miss Universe ได้เกิดขึ้นแล้ว
ใช่
สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนแฟน ๆ ทางบ้านนะคะ กลับมาเถิดหนากลับมาบ้านเรา
แม่ปุ้ยเตรียมรถทัวร์ไว้แล้วเตรียมลานไว้แล้วมาจอดได้เลยอุ้ยได้ยินเสียงกรี๊ดได้ยินเสียงกรี๊ดมาจากไหนเอ่ย
โอ้ my god กินมาอีกหนึ่งนะคะ
ว้า
อีกหนึ่งสาวงามไม่เป็นการรอช้า
ว
ก็คือน้องแอนโทเนียเพอร์ซิลนะคะเข้าประกบกันอีกหนึ่งแม่อะน้องซี่คะช็อต
อีกหนึ่งผู้เข้าประกวด สินประกบต่อเลยค่ะ
ฉีดประกบต่ออีกแล้วนะคะ หน้า backdrop อันเก๋ของเรานะคะ คือ Miss Universe Thailand นะคะ
โอ้โหอยากให้ดูกล้องตอนนี้มากพี่ปุ๊กอุ๊บ
ทุกคนคะ อยากให้ pan ดูด้านหลังว่านักข่าวผู้สื่อข่าวทุกคนคือ
อยากให้
คนเนี้ย
คือกล้องข้างหลังคือแบบว่า
ดิฉันต้อง เป็นไงคะ นี่คือ 3 คนที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าคือผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2023 ในปีนี้ค่ะ
พี่อุ๊บตอนนี้นะคะ สิ่งที่จี้อยากทำที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ
ยังไงคะน้องจี
อ่านเม้นต์ค่ะ
โอเค
อ่านเม้นต์ก่อนเลยอ่ะเชียร์ใครคะพิมพ์เข้ามา
น้องจี
คิดว่าหนึ่งในสามคนนี้ใครจะเป็นผู้ครอบครองมงกุฎ
ค่ะ
Miss Universe Thailand ในปีนี้หรือเปล่า พิมพ์กันเข้ามาเล
อย่างนี้ดีกว่าพี่ขออนุญาตให้ทุกคนแนะนำตัวเองพร้อมกับจังหวัดของตนเอง
ย
อย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้ง เตรียมพร้อมนะคะอ่ะเริ่มต้นในท่านแรกเลยค่ะ
ค่ะ แอนค่ะ แอนโทเนีย พอร์ซิลนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ วีนา ปวีนา สิงห์ทักวานภูเก็ตค่ะ
สะสะ สวัสดีค่ะนลินฉัตรนลินโชติระวราชาติประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
น้องนารินก่อนละกัน มีความรู้สึกยังไงบ้างคะในวันนี้ที่ได้มางานแถลงข่าวและมาเจอกับเพื่อนๆผู้เข้าประกวดด้วยกัน
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมาก แล้วก็ดูเฉดสีมงคลเรียบร้อยแล้ววันนี้ ใช่เลยได้สีนี้มา
สีเหลืองเป็นเดท
เป็นผู้ ได้รับอุปถัมภ์อย่างเต็มขันเต็มที่ค่ะ
นี่อ่ะแล้วส่วนของน้องวีนาถัดไปรู้สึกยังไงบ้างที่มาเจอน้องนลินด้วยเจอน้องแอนด้วย
ดีใจมากค่ะ คนนี้เจอแล้วเมื่อวาน
อ่า
เจอแล้ว คนนี้เจอวันก่อน แต่ว่าวันนี้รู้สึกสวยขึ้นนะคะ เออดีใจมากค่ะ แล้วก็รอชมผู้เข้าประกวดที่เหลือ ให้เหลือทั้ง 77 จังหวัดเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ
โอเคของน้องแอนล่ะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะแอนก็เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานวันนี้กับทุกๆ คน แล้วก็มาเจอพี่วีนากับนลินวันนี้นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะที่ได้มาอาจจะมาเจอผู้เข้าประกวดอีกเพิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ national เอ้ย city directors ด้วยค่ะ เป็นเกียรติมากเลย แล้วก็แฟนๆ ทุกคนจากแต่ละทีมจากแต่ละแฟนคลับนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็หวังว่าวันนี้เป็นวันที่ exciting and fun and energy ขอเสียงกรี๊ดให้วีนากับนลินด้วยได้ไหมคะ
น่ารักมากคุณจี้รู้สึกยังไงบ้างคุณจี้รู้สึกยังไง
บอกเลยว่าอื้อหือ หนักใจหนักใจแทนแม่ปุ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า ทัวร์อย่าลงนะคะ ลงได้แต่อย่าแรงมาก
<laughs> ลงได้แต่พอเบาๆถูกไหมคะ
คือสวยจริงๆ ใช่ค่ะพี่ปุ๊กอุ๊บ
พี่ขอได้ไหมขยับไป backdrop ของเรา
โอเคถอยหลังไปนิดนึง
พี่จะบอกเลยว่า backdrop ปีนี้หนูทราบหรือยังว่าธีมการประกวดปีนี้คือธีมอะไร
เดี๋ยวให้สาวๆถ่ายรูปก่อน
ธีมการประกวดปีนี้คือ The Unlimited
มีเขียนอยู่เลย ใช่
จักรวาลไร้ขีดจำกัดนะคะ ซึ่ง pose ให้พี่ดูหน่อยคำว่าเอาโอเค อีกหนึ่งตัวเต็ง
อ้าว ไม่ <laughs> เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าขยับเข้าไปหน่อย
pose ให้พี่ดูหน่อยว่าคำว่าไร้ขีดจำกัดในมุมมองของหนู
อ่ะ
หน้า magazine ที่หนูจะขึ้นเป็น Miss Universe Thailand เนี่ยต้อง pose ยังไง
โจทย์ในการโพสต์ครั้งนี้นะคะ ขอโพสต์แบบไร้ขีดจำกัดโอเค
โอเค
เข้าใจนะคะ
one two three
three เริ่มค่ะ เออ เออ ยังไง
ไอ้น้องจี้ยังไงคะ
จึ้งค่ะ จึ้งใจ จึ้งจิต
อื้อหือ
สวยมากอ่ะใครที่มีคำถามอยากถามนะคะส่งเข้ามาได้เลย
อ๋อแล้ว ขอบ ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยนะคะ
ผู้ชมทางบ้านพิมพ์มาได้เลยที่อ่านเม้นต์อยู่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้
เอาเป็นว่าขอบคุณน้องทั้ง 3 ท่านมากเลยนะคะถ่ายรูปแฟนๆก่อนแล้วกันขอบคุณมาก่เลยนะคะ
ใช โอเคขอบคุณค่ะ
น้องจี้คะมาฝั่งนี้นิดนึง